ผมดาบตำรวจยอดเจนป่าผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่มีคนบ้ากำลังอาละวาดถือมีด
นายคนนี้เป็นเซียนพระแต่โดนโกงพระไปเยอะจนบ้าเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดคุณตำรวจก็รีบมาระงับเหตุครับ
เฮ้ยเอาคุณตำรวจมาตำรวจมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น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 มาให้ดูพระ
เอาเว้ยหนักกว่าเก่าอีก
มาให้ดูพระมีพระดีมาให้ดู
ฮะ
อะไรเฮ้ยลงมาดิลงมาดิลงมา
พระดีพระดี
ลงมา ลงมาเร็ว ลงมาลงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดว่ะเฮ้ยพอบอกให้ดูพระนี่หยุดเลยเฮ้ยได้เรื่องได้เรื่องได้ผลได้ผลอ่ะลงมาแล้ว ไหนอะพระพระเถรหกโกหกไม่เตรียมอุปกรณ์ว้ายไม่มีพระไม่ได้เตรียมมาโอ้ยมันจะบ้าอีกแล้ว
เฮ้ยพระพระเร็วเร็วเร็วพระเร็วนี่ไงนี่
หินบ้าแล้วเหมือนพระตรงไหนอะเฮ้ย
เนื้อดี เนื้อนี้เนื้อชินเลย
ว้ายเป็นสังกัดเอาเฮ้ยหินได้เรื่องว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ใช่จริงๆด้วยเนี่ย
ตามน้ำไปเลยตามน้ำไปเลย
ชิ้นปลาที่หัวใจอย่างที่พี่บอกเลยเนี่ย
ดีดี เอาเฮ้ย
ตลกเหรอ เอ็งจะหลอกข้าเหรอ
นั่น
ไม่ได้โง่นะเว้ย
เฮ้ยมันรู้ ตายชักเวรกรรมแท้ๆนึกว่ามันบ้าแล้วมันจะโง่มันไม่โง่มันแค่บ้า
ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่
แกชอบพระเครื่องถูกต้มตุ๋นหมดไปหลายแสนบาทแกคิดมากแกเพี้ยนมาทำไมผมมีพระมาให้ดูก็หยิบก้อนหินมา แกก็เอะอะโวยวาย
ขอขอบคุณดาบตำรวจยอดเจนป่าผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองแพร่เจ้าของเรื่องบ้าแต่ว่าไม่โง่